สวัสดีครับ ผมธนกรตัวดีจาก Thailandkit.com ในคลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนโช้คกันครับ ตัวนี้เป็นโช้คที่ติดมากับรถ Lion F9 นะครับ โช้คค่อนข้างจะนิ่มนะครับ วิธีการถอดก็ให้เปิดเบาะนะครับ แล้วก็ใช้ตัวประแจเบอร์ 10 ไขน็อตออกนะครับ ไขตัวกันตกครับออกก่อน แล้วก็น็อต2ตัวนี้ไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้เยอะตัวไฟ แล้วก็ให้ทำการถอดน็อต2ตัวนะครับ มันจะมี2ข้างนะครับ ซ้ายกับขวาให้ถอดออก ก็มีน็อต2ตัวตรงบริเวณนี้นะครับ ต้องถอดออกนะครับ แล้วก็มีน็อตด้านใต้ของที่เก็บแบตเตอรี่ พอถอดเสร็จแล้วนะครับ ก็ดึงที่ ฐานรองแบตเตอรี่ออกได้เลยนะครับ การเปลี่ยนโช้คกับเปลี่ยนกล่องควบคุมค่อนข้างจะทำลำบากนะครับ เพราะว่าต้องถอดเยอะ ตัวนี้ก็ไขน็อตอีก2ตัวนะครับ เพื่อจะดึง ตัวกรอบท้ายของรถออกนะครับ ก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับ ก็ค่อยๆดึงนะครับ เพราะว่ามันจะมีเกลียวขั้วพลาสติกล็อกนะครับ ตัวนี้ก็ให้ดึง ปลั๊กของไฟท้ายนะครับ ออก ก็มีน็อตอีก2ตัวตรงนี้นะครับ ก็ไขออกนะครับ แล้วก็2ตัวด้านในนะครับ เป็น น็อต แฉกนะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นตัวยึด ตัวกันตกนะครับ น็อตก็จะใช้ เบอร์ 10 นะ ก็ ไขน็อตอีก2ตัวตรงบริเวณนะครับ เพื่อดึงตัว เหล็กออกนะครับ ก็มาดูตัวกล่องควบคุมนะครับ เป็นแบบ Wave Controller 48 กับ 60 โวลต์นะครับ ตัวนี้กระแส 13 แอมป์ ตัวนี้ก็ผมก็จะเปลี่ยนในภายหลังนะครับ ต่อไปเราก็สามารถจะถอดโช้คออกได้แล้วนะครับ ก็ใช้ประแจเบอร์ 14 กับเบอร์ 12 นะครับ ตรงบริเวณนี้ก็ ไขน็อตออกนะครับ แล้วก็ ดันตัวกรอบพลาสติกนะครับ ลงมา เพื่อที่เราจะสามารถ ไขน็อตออกได้ง่ายดายนะครับ น็อตค่อนข้างจะแข็งนะครับ เพราะว่า เขาไขน็อตมันแน่นมากนะครับ ต้องออกแรงพอสมควร ก็ประแจเบอร์ 12 กับเบอร์ 14 นะครับ ตอนนี้เราก็สามารถดึงโช้คตัวเก่าออกได้แล้ว โช้คมีขนาด 28 เซนตัวนี้ครับผมก็จะไขน็อตกลับไปเดิมนะครับ เพราะว่า 2 ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องไขออกนะครับ จะวัดโช้คให้ดูนะครับ โช้คของ Lion F9 นะครับ จะมีความยาวรูบนกึ่งกลางรูบนรูล่างนะครับ 28 เซนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คอัพ YSS Top Plus นะครับ ก็ขนาดสปริงก็ใหญ่กว่ากันเยอะนะครับ ก็ต้องบอกว่าคุณภาพนะครับ YSS ก็ ซื้อของที่ ใช้ของแบรนด์ที่ดีไปเลยนะครับ เพราะว่าการ ไขน็อตของ Lion F9 ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถ้าการจะเปลี่ยนโช้ค ทำยุ่งยากมากนะครับ ก็ ตัดสินใจซื้อโช้คดีไปเลยนะครับ เพราะต้องรื้อแทบจะรื้อทั้งตัวรถนะครับ แค่จะเปลี่ยนโช้คอย่างเดียวนะครับ ก็ใส่โช้คเข้าไปนะครับ YSS Top Plus ก็สามารถที่จะปรับความแข็งของสปริงได้นะครับ ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 900 จนถึง 1,000 นะครับ ก็แล้วแต่ร้านนะครับ ก็จะได้โช้คอัพเป็นคู่นะครับ บางทีตัว เกี่ยว โช้คอัพนะครับ อาจจะแคบนะครับ เป็นเหล็ก 2 อันแบบนี้นะครับ อาจจะแคบอาจจะต้องใช้ไขควงง้างออกนะครับ เพื่อให้ตัว โช้คใส่เข้าไปได้นะครับ เสร็จแล้วก็ไขน็อตให้แน่น ผมจะใส่ด้านบนก่อนนะครับ แล้วค่อยมาใส่ด้านล่าง จะเห็นว่าโช้คเก่าผมจะยังไม่ดึงออกนะครับ เพื่อใช้ประคองรถไปก่อนนะครับ เพราะว่าโช้คอัพผมใช้ขนาดความยาวเท่ากันนะครับ ไม่ได้โหลดให้เตี้ยลงนะครับ ก็เพลินไม่มีประแจ บล็อกไฟฟ้านะครับ ก็อาจจะทำให้เสียเวลาในการไขน็อตนะครับ ก็ถ้าทำเกี่ยวกับรถบ่อยๆ ก็คงต้องหาประแจบล็อก ไฟฟ้านะครับมาใช้นะครับ จะได้ทำงานได้เร็วขึ้น ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ใช้ประแจ 4 กับเบอร์ 12 นะครับ ไข ตัวน็อตออกนะครับ โช้ค Lion F9 ค่อนข้างจะนิ่มนะครับ นิ่มเกินไปนะครับ ขับขี่จะรู้สึกมันย้วยๆนะครับ ก็ ตัดสินใจเปลี่ยน YSS Top Plus เพื่อให้การขับขี่มันดีขึ้นนะครับ ที่ความเร็วรถสูงขึ้นนะ เพราะว่าตัวนี้ก็แพลนอนาคตจะใช้ตัวกล่อง EM 50 นะครับ เพื่อให้ มันมีความเร็วที่มากขึ้นนะครับ เพราะปัจจุบันมีความเร็วอยู่แค่ 50 กว่านะครับ 57 58 ซึ่งค่อนข้างจะ ช้าไปนิดนึงนะครับ ก็ใส่โช๊คเข้าไปครับ บางคนก็อาจจะใช้โช๊คที่มีขนาดความยาวมากกว่านี้นะครับ ตัวนี้ 28 เซนนะครับ บางคนก็ใช้ 29.5 เซนนะครับ ก็ถ้าเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ผมเลือกสีเหลืองให้มัน สีเข้ากับตัวรถนะครับ ว่า บางคนหน้าเป็นสีเหลืองนะครับ ก็อยากจะให้โช๊คเป็นสีเหลืองในด้านหลังนะครับ มันก็จะทำให้มันดูดีนะครับ ตอนจะใส่โช๊คนะครับ จะมีปัญหาว่าบางโคลนหลังมันติดนะครับ ผมจำเป็นต้องดึงออกนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่กลับไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ประกอบกลับคืนไปเหมือนเดิมนะครับ ก็พยายามจำนิดนึงนะครับว่าน็อตตรงตัวไหนอยู่ตรงไหนนะครับ ก็น็อตส่วนใหญ่จะใช้ ประแจ 10 มิลนะครับในการไข ส่วนน็อตที่เหลือก็จะเป็นน็อตหัวแฉกนะครับ ก็ได้ตัวช่วยนะครับบอส ไขควงไฟฟ้านะครับ ก็ช่วยได้เยอะทีเดียวนะครับในการไขน็อต ก็มีน็อต2ตัวนะครับที่ใต้กล่องใส่แบตเตอรี่นะครับ เปลี่ยนโช๊คเปลี่ยนกล่องควบคุมก็ต้องเอาแบตเตอรี่ออกนะครับ ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับแบตเตอรี่ตะกั่วกรดทั้งหมด ตอนนี้5ก้อนนะครับค่อนข้างจะ ใช้เวลานะครับ ต้องถอดเยอะนะครับ ก็ติดกันตก กลับขึ้นไปนะครับ ต่อไปก็เราเอาแบตเตอรี่มาใส่นะครับ แล้วก็มาทดสอบกันดูนะครับ ตัวนี้เป็น โช๊คหลังจากติดตั้งนะครับ จะเห็นว่าบังโคลนหน้าสีเหลืองนะครับ โช๊ค หลังก็เป็นสีเหลืองนะครับ จะได้ดูเข้ากันดีนะครับ ก็โช๊คถ้าไม่มีการปรับแต่งใดๆนะครับ ก็ยวบไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่ลองขี่แล้วนะครับ รู้สึกมัน ไม่นิ่มเกินไปนะครับ แต่เราสามารถที่จะปรับความแข็งความนิ่มของโช๊คได้นะครับ ก็หมุนมาด้านซ้ายนะครับ เพื่อให้สปริงมันหดขึ้นไปด้านบนนะครับ ให้สปริงมันแข็งขึ้นนะครับ ก็สามารถปรับได้ 5-7 ระดับนะครับ ตอนนี้ผมปรับที่ตำแหน่ง 4 นะครับ 4 ระดับ ก็ต้องเอาขาตั้งขึ้นก่อนนะครับ ถึงจะสามารถปรับได้นะครับ ต่อไปก็ลองมาดูนะครับ ก็ โช๊คมันก็จะยวบน้อยลงนะครับ แล้วก็มันก็รู้สึกว่าโช๊คมันจะแข็งขึ้นนะครับ แข็งขึ้นกว่าที่เราไม่ได้ปรับใดๆนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เราอาจจะหมุนแค่ 2 ได้นะครับ ในวิดีโอผมหมุนไป 4 ระดับนะครับ ให้สปริงมันหดไป 4 ระดับ ทั้งสองข้างหมุนให้เท่ากันนะครับ ก็ลองขับขี่ดูนะครับว่ามันแข็งไปหรือเปล่า ถ้าแข็งก็ให้หมุนคลายออกมานะครับ อาจจะสักระดับ 3 ก็ใช้ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปตัวนี้ก็มีแค่นี้นะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างนะครับสำหรับคนที่จะต้องการเปลี่ยนโช๊คอัพหลังนะครับ ก็ใช้ของดีไปเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับ